มีทางด้าน เอฟ ซี ถามมานักว่าไอ้หนานเป็นคนตี้ไหนอย่างไรผมขอสรุปสั้นๆว่าไอ้หนานนัดเปิ้ลเป็นเคยเจียงใหม่แล้วหูดีเที่ยงแท้แน่นอนอย่างไรวันนี้เรามาพิสูจน์ด้วยกันถามปุ๊บตอบปั๊บหรือว่า คิว แอนด์ เอ เลย ว่าสำเนียงสำนวนเจียงใหม่เรื่องของภาษิตเรื่องของคำคมศาลาร้านลาบถามปุ๊บตอบปั๊บ
อืม ถามปั๊บตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
มันคืออะไร
ถามปั๊บ ตอบปั๊บ ถามปั๊บ ตอบปุ๊บ ถามปั๊บปุ๊บ ตอบปั๊บปั๊บ ถามปั๊บปั๊บ ตอบปั๊บปุ๊บ
คือผมจะถามสำนวนเนี่ยนะผมเนี่ยผมเอาปากกาตืนมานะอันนี้ต้องอ้างอิงนะเสน่ห์คนเมืองอาจารย์ธนวัฒน์คนเมือง
ว่าโถอ๋อ อ่ะโอ
อาจารย์ธน้วัฒน์คนเมืองอันนี้
อันนี้ของแต้เลยเนอะ
อันนี้ของแต้แบบไปก๊อปมา <laughs> มันมีขายละ ผมก็ไปยืมของไอ้หนานมานั่นแหละผมให้ลองภูมิมาได้ภาษาไม่รู้ว่า
มา
คิว แอนด์ เอ Q
Q question ถาม answer
A Answer
answer
Answer sheet
answer sheet ถามปั๊บตอบปุ๊บ
เดี๋ยวมันการะบบออนไลน์ละ
อ่าว่ามา
อ่ะของกินลำอยู่ที่คนมักของฮักอยู่ที่คนพอใจ
ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนแกงเนาะคนนี้ชอบเผ็ดคนนี้ชอบหวานคนนี้ชอบเค็มของกินลามอยู่ที่คนมักของฮักก็คือยังไม่ผู้หญิงคนชอบแบบนี้อีกคนชอบแบบนี้อีกคนชอบแบบนี้คนละหุ่นคนละสไตล์เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่แต่ละคนชอบมาเหมือนกันไม่เหมือนกัน
อ๋อชอบไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอ
ชอบอะไรที่ชอบไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบไม่มีถูกผิด
บ Everybody ยอก